สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่อง 12.3 การบวกจำนวน2หลักกับ1หลัก ที่ผลบวกไม่เกิน 100 มีการทดกันบ้างแล้ววันนี้ เด็กๆตั้งใจดูคลิปจากสสวทนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเรียนรู้และทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการหาผลบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักที่ผลบวกไม่เกิน100มีการทด ถ้าครูมีไข่อยู่แล้ว25ฟอง เพื่อนบ้านนำมาให้อีก5ฟอง ครูอยากรู้ว่าครูมีไข่ทั้งหมดกี่ฟองครับนักเรียน ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกจะเขียนได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกได้เป็น25บวกกับ5เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วเรามาช่วยกันนับต่อจาก25ทีละ1ไป5ครั้งกันเลยครับ26 27 28 29 30ดังนั้นครูมีไข่ทั้งหมด30ฟองนั่นเองครับ ถ้าจะหาผลบวกโดยใช้แผ่นตาราง10และแผ่นตารางหน่วยเราจะเริ่มอย่างไรดีครับนักเรียน มาเริ่มแสดงแผ่นตาราง10และแผ่นตารางหน่วยกันเลยครับ25แสดงด้วยแผ่นตาราง10แผ่นตารางหน่วยได้ดังนี้2 10กับ5หน่วย และ5แสดงด้วยแผ่นตารางหน่วยได้ดังนี้5หน่วยจะหาผลบวกของ25กับ5ได้อย่างไรนะ ใช่เลยครับนำแผ่นตาราง10และแผ่นตารางหน่วยทั้งสองสีมารวมกัน25แยกเป็นส่วนย่อยได้อย่างไรครับ เก่งมากครับ20กับ5หลังจากแยกส่วนย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มหาผลบวกขั้นที่1กันเลยครับ ขั้นที่1นำ5บวกกับ5ได้10และขั้นที่2นำ20บวกกับ10ได้30ดังนั้นครูมีไข่ทั้งหมด30ฟอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับงั้นมาลองช่วยกันหาผลบวกของ34บวกกับ9กันต่อเลยครับ แล้วจะหาผลบวกได้อย่างไรครับ ดีมากเลยครับ มีคนบอกครูว่าใช้แผ่นตาราง 10 และแผ่นตารางหน่วยในการหาผลบวก แสดงว่ายังจำวิธีการหาผลบวกโดยใช้แผ่นตารางได้ดีเยี่ยมเลยครับ แล้ว 34 แสดงด้วยแผ่นตาราง 10 แผ่นตารางหน่วยได้อย่างไรครับ มาดูไปพร้อมกันเลย 30 กับ 4 หน่วย แล้ว 9 ล่ะครับ นี่ไงครับ 9 หน่วย 34 สามารถแยกเป็นส่วนย่อยได้อย่างไรครับ เก่งมากครับ 30 กับ 4 เอาละเรามาหาผลบวกกันเลยครับ ขั้นที่ 1 เราจะนำ4หน่วยบวกกับ 9 หน่วย โดยการนับต่อ เราจะนับต่อจากจำนวนอะไรดีครับ ใช่เลยครับ นับต่อจาก 9 ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาช่วยกันนับต่อจาก 9 ทีละ 1 ไป 4 ครั้งจะได้ 10 11 12 13 ดังนั้น 4 บวกกับ 9 เท่ากับ 13 ขั้นที่ 2 30 บวกกับ 13 เท่ากับ 43 ดังนั้น 34 บวกกับ 9 เท่ากับ 43 ถ้าครูไม่แยกส่วนย่อย 34 เป็น 30 กับ 4 ครูจะแยกส่วนย่อยอย่างไรดี ถึงจะหาผลบวกได้ง่าย เก่งมากครับ เราแยกส่วนย่อยให้ไปรวมกับ 9 แล้วได้ครบ 10 ดีไหมครับ งั้นเรามาช่วยกันแยกส่วนย่อย 34 เป็น 1 กับ 33 เอาละหลังจากแยกส่วนย่อย 34 เป็น 33 กับ 1 มาดูวิธีการหาผลบวกกันต่อเลยครับ ขั้นที่ 1 นำ 1 บวกกับ 9 เท่ากับ 10 ขั้นที่ 2 นำ 33 บวกกับ 10 เท่ากับ 43 ดังนั้น 34 บวกกับ 9 เท่ากับ 43 เหมือนกับวิธีแรกเลยครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับนักเรียน งั้นมาช่วยกันหาผลบวกของ 64 บวกกับ 8 กันต่อเลย 64 สามารถแยกเป็นส่วนย่อยได้อย่างไรครับ เก่งมากครับ 60 กับ 4 ขั้นที่ 1 เราจะนำจำนวนใดบวกกับ 8 ครับ เก่งมากครับนำ4 บวกกับ 8 แล้วได้เท่าไหร่ครับ ใช่เลยครับ ได้ 12 แล้วขั้นที่ 2 จะนำ60 บวกกับจำนวนใดครับ ใช่เลยครับนำ12 บวกกับ 60 12 บวกกับ 60 ได้เท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ได้ 72 ดังนั้น 64 บวกกับ 8 เท่ากับ 72 ถ้าครูไม่แยกส่วนย่อย 64 เป็น 60 กับ 4 ครูจะแยกส่วนย่อยอย่างไรดีครับ ถึงจะหาผลบวกได้ง่าย อะไรรวมกันกับ 8 ได้ 10 ครับ ใช่เลยครับ 2 รวมกับ 8 ได้ 10 งั้นเราแยกส่วนย่อย 64 เป็น 2 กับ 62 เอาละหลังจากแยกส่วนย่อย 64 เป็น 62 กับ 2 มาดูวิธีการหาผลบวกกันต่อเลยครับ ขั้นที่ 1 นำจำนวนใดบวกกับ 8 เก่งมากครับ นำ 2 บวกกับ 8 แล้วได้เท่าไหร่ครับ เยี่ยมเลยครับ ได้ 10 แล้วขั้นที่ 2 นำ 62 บวกกับจำนวนใดครับ เก่งมากครับ นำ 62 บวกกับ 10 แล้วได้เท่าไหร่ครับ เยี่ยมไปเลย ได้ 72 ดังนั้น 64 บวกกับ 8 เท่ากับ 72 เหมือนกับวิธีแรกเลย เอาล่ะ มาช่วยกันหาผลบวกของ 6 บวกกับ 56 กันอีกสักข้อครับ ข้อนี้ 56 ครูจะแยกส่วนย่อยอย่างไรดีครับ ถึงจะหาผลบวกได้ง่าย อะไรรวมกับ 6 ได้ 10 ครับ ใช่เลยครับ 4 รวมกับ 6 ได้ 10 งั้นเราแยกส่วนย่อย 56 เป็น 4 กับ 52 เอาละหลังจากเราแยกส่วนย่อย 56 เป็น 52 กับ 4 เรามาหาวิธีการหาผลบวกกันต่อเลยครับ ขั้นที่ 1 จำนวนใดบวกกับ 6 ครับ เก่งมากครับ นำ 4 บวกกับ 6 แล้วได้เท่าไหร่ครับ เยี่ยมเลยครับ ได้ 10 แล้วขั้นที่ 2 นำ 52 บวกกับจำนวนใดครับ เก่งมากครับ นำ 52 บวกกับ 10 แล้วได้เท่าไหร่ครับ เยี่ยมไปเลยครับ ได้ 62 ดังนั้น 6 บวกกับ 56 เท่ากับ 62 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน เอาล่ะ มาลองตรวจสอบความเข้าใจกันเลยครับ จากโจทย์ 33 บวกกับ 9 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อนี้ 33 ครูจะแยกส่วนย่อยอย่างไรดีครับ ถึงจะหาผลบวกได้ง่าย อะไรรวมกับ 9 ได้ 10 ครับ ใช่เลยครับ 1 รวมกับ 9 ได้ 10 งั้นเราแยกส่วนย่อย 33 เป็น 1 กับ 32 เอาละหลังจากแยกส่วนย่อย 33 เป็น 32 กับ 1 มาดูวิธีการหาผลบวกกันต่อเลยครับ ขั้นที่ 1 นำจำนวนใดบวกกับ 9 เก่งมากครับนำ 1 บวกกับ 9 แล้วได้เท่าไหร่ครับ เยี่ยมเลยครับ ได้ 10 แล้วขั้นที่ 2 นำ 32 บวกกับจำนวนใดครับ เก่งมากครับนำ 32 บวกกับ 10 แล้วได้เท่าไหร่ครับ เยี่ยมไปเลยครับ ได้ 42 ดังนั้น 33 บวกกับ 9 เท่ากับ 42 เอาละครับ มาดูข้อถัดมากันเลยครับ ข้อนี้ 58 ครูจะแยกส่วนย่อยอย่างไรดีครับ ถึงจะหาผลบวกได้ง่าย อะไรรวมกับ 7 ได้ 10 ครับ ใช่เลยครับ 3 รวมกับ 7 ได้ 10 งั้นเราแยกส่วนย่อย 58 เป็น 3 กับ 55 เอาละหลังจากแยกส่วนย่อย 58 เป็น 55 กับ 3 มาดูวิธีการหาผลบวกกันต่อเลยครับ ขั้นที่ 1 นำจำนวนใดบวกกับ 7 เก่งมากครับนำ 3 บวกกับ 7 แล้วได้เท่าไหร่ครับ เยี่ยมเลยครับ ได้ 10 แล้วขั้นที่ 2 นำ 55 บวกกับจำนวนใดครับ เก่งมากครับนำ 55 บวกกับ 10 แล้วได้เท่าไหร่ครับ เยี่ยมเลยครับ ได้ 65 ดังนั้น 7 บวกกับ 58 เท่ากับ 65 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน สรุปว่าการหาผลบวกของจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลัก อาจใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวม เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเพื่อเป็นการทบทวน และจะทำให้เรานั้นเก่งมากยิ่งขึ้น เจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เด็ก เราไปดูคลิปมาแล้วใช่ไหมคะ ในการหาผลบวก มีวิธีการหาผลบวกหลายวิธีเลย อย่างเช่น ข้อแรก 59 บวก 7 ครูเบจะแยก ส่วนย่อยออกเป็น2ส่วน แยก 59 เป็น2ส่วนได้คือ 50 กับ 9 ขั้นที่ 1 เราก็นำ หลักหน่วยบวกก่อนก็คือ9บวก7 9บวก7เท่ากับ 16 นั่นเอง ขั้นที่ 2 เราก็นำ 50 มาบวก 16 เลย ก็จะได้เท่ากับ 66 ค่ะ ดังนั้น 59 บวก 7 ก็เท่ากับ 66 หรือวิธีที่ 2 ครูเบจะทำให้มันบวกได้ง่าย โดยแยกส่วนย่อยของ 59 เป็น 2 ส่วน โดย แยกให้มันบวกกับ 7 แล้วได้เป็น 10 พอดีเลยครูเบก็จะแยกได้ว่า 56 กับ 3 นั่นเอง เพราะ 3 บวกกับ 7 มันจะเท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ขั้นที่ 1 เราก็นำ 3 บวก 7 เท่ากับ 10 เลย ขั้นที่ 2 เราก็นำอีกส่วนย่อยหนึ่งก็คือ 56 บวกกับ 10 ก็จะเท่ากับ 66 ดังนั้น 59 บวก 7 ก็เท่ากับ 66 นั่นเองค่ะ เท่ากันกับ คำตอบเท่ากันเลยใช่ไหมคะกับวิธีการที่แล้ว และอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือครูเบจะ แยก 7 เป็นส่วนย่อย 2 ส่วน เพื่อง่ายก็จะแยก 59 บวกกับ 1 ดังนั้นก็จะแยกเป็น 1 กับ 6 นั่นเอง ขั้นที่ 1 ครูเบก็เอา 59 บวก 1 เท่ากับ 60 ขั้นที่ 2 ก็นำ 60 มาบวกส่วนย่อยที่เหลือก็คือ 6 60 บวก 6 ก็เท่ากับ 66 ดังนั้น 59 บวก 7 ก็เท่ากับ 66 มีคำตอบเท่ากันก็คือ 66 นั่นเองค่ะ อีกข้อหนึ่งเด็กๆก็ทำเองนะคะ ดูตัวอย่างจากของครูเบียร์แล้วก็ ค่อยๆฝึกทำค่ะ ต่อมาในหน้า 100 นะคะ ข้อที่ 2 แสดงวิธีหาผลบวกเช่นกันเลย อย่างโจทย์ข้อแรก 7 บวก 74เรามาดูวิธีการนะคะ วิธีการแรกก็คือเราจะแยก 74 ออกเป็นส่วนย่อย 2 ส่วนได้คือ 70 กับ 4 ขั้นที่ 1 เราก็นำหลักหน่วยบวกกันก่อนก็คือ 7 บวก 4 7 บวก 4 เท่ากับ 11 นั่นเอง ขั้นที่ 2 เราก็นำ 70 บวกกับ 11 ก็เท่ากับ 81 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 7 บวก 74 ก็เท่ากับ 81 หรือ วิธีการที่ 2 เราจะ แยกส่วนย่อยเพื่อให้ รวมกันเป็น 10 ได้ง่ายนะคะ นั่นก็คือ 7 มันรวมกับอะไรเป็น 10 เด็กๆ รวมกับ 3 นั่นเองครูเบจึงแยกเป็นส่วนย่อย 2 ส่วนก็คือ 71 กับ 3 ขั้นที่ 1 เราก็นำ 7 บวก 3 เท่ากับ 10 ขั้นที่ 2 เราก็นำส่วนย่อยอีกส่วนก็คือ 71 บวกกับ 10 เท่ากับ 81 ดังนั้น 7 บวก 74 ก็เท่ากับ 81 เท่ากันเลยค่ะ และวิธีการสุดท้ายครูเบจะแยกส่วนย่อย2ส่วนของ เลขหลักเดียวบ้าง ครูเบก็ดูว่า 74 มันจะ รวมอะไรแล้วได้เป็นคู่ 10 บ้าง 4 รวมกับ 6 ครูเบจึงแยกเป็นส่วนย่อย2ส่วนได้คือ 1 กับ 6 ขั้นที่ 1 เราก็นำ 74 บวกกับ 6 เลยค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 80 ขั้นที่ 2 เราก็นำ 80 บวกกับส่วนย่อยอีกส่วนที่เหลือก็คือ 1 ก็เท่ากับ 81 ค่ะ ดังนั้น 7 บวก 74 ก็เท่ากับ 81 นั่นเอง เด็กๆดูวิธีการแบบเดียวกันเลย แล้วก็ฝึกทำ ในโจทย์อีกข้อหนึ่งเลยค่ะ และในหน้า 101 ข้อที่ 3 แสดงวิธีการหาผลบวกเช่นกันเลย เรามาดูโจทย์ครูเบมีตัวอย่าง 1 ข้อนั่นก็คือ 28 บวก 6 วิธีการที่ 1 ครูเบจะแยก 28 ออกเป็นส่วนย่อย 2 ส่วนได้คือ 20 กับ 8 นั่นเอง ขั้นที่ 1 เราก็นำหลักหน่วยบวกกันก่อนก็คือ 8 บวก 6 เท่ากับ เท่าไหร่คะเด็กๆ 14 ขั้นที่ 2 เราก็นำ 20 ที่เป็นส่วนย่อยที่เหลือเนี่ย มาบวกกับ 14 ที่เราคิดไว้ ก็จะได้เท่ากับ 34 ดังนั้น 28 บวก 6 ก็เท่ากับ 34 นั่นเองค่ะ ต่อมาวิธีการที่ 2 นั่นก็คือดู คู่ 10 ใช่ไหมเด็กๆ จะแยก 28 ออกเป็นส่วนย่อย 2 ส่วน แต่เราก็ต้องดูว่า 6 มันคู่กับอะไรนะ 6 คู่กับ 4 ใช่ไหมคะ ถึงรวมเป็น 10 ครูเบจึงแยกเป็นส่วนย่อย 2 ส่วนได้คือ 24 กับ 4 ขั้นที่ 1 เราก็นำ 4 บวกกับ 6 เลย 4 บวก 6 ได้เท่ากับ 10 นั่นเอง ขั้นที่ 2 เราก็นำ 24 บวกกับ 10 จะเท่ากับ 34 ดังนั้น 28 บวก 6 ก็เท่ากับ 34 นั่นเองค่ะ และวิธีการสุดท้ายครูเบจะแยกส่วนย่อย 2 ส่วนของ ตัวเลขหลักเดียวบ้างครูเบก็ดู 28 มันจะรวมอะไรเท่ากับ 10 ได้ง่ายนะ ดู 8 8 ก็คู่กับ 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นครูเบจึงแยก 6 ออกเป็นส่วนย่อย 2 ส่วนได้ก็คือ 2 กับ 4 นั่นเอง ขั้นที่ 1 เราก็นำ 28 รวมกับส่วนย่อยที่เราแยกไว้ก็คือ 2 จะเท่ากับ 30 และนำ 30 บวกกับส่วนย่อยที่เหลือก็คือ 4 30 บวก 4 เท่ากับ 34 ดังนั้น 28 บวก 6 เท่ากับ 34 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะเด็กๆ เด็กๆดูตัวอย่างของครูเบียร์และทำโจทย์อีกข้อหนึ่งเลยค่ะ ตั้งใจทำนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ